สวัสดีเด้อจ้ะ Tutaphafan จ้า หลังสวนคือเก่า เบิ่งเอื้อยไปเข้าไปอันเอ็ดเตอมื้อนี้ เอื้อยเอ็ดอาหารเตอมื้อนี้ เมนูเอื้อยกะไก่อบค่ะ เสิร์อันโอเว่น เสิร์เตาอบ ใส่แบบเรียบร้อยแล้วล่ะจ้ะ ถ้าเพิ่นอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงกะสุก ซื้อไก่มาโตหนึ่งค่ะ หนักประมาณสักกิโลกว่าๆ เอื้อยก็เลยมาเอามาหมักพันแล้วเอื้อยเลยใส่เตาอบไป ตั้งเวลาไว้แล้วค่ะ ตั้งเวลาไว้ชั่วโมงกับ 35 นาที ไฟ 200 องศา ค่อยๆ อันพลิกพัน เอื้อยก็เลยพลิกข้างหนึ่ง เอื้อยอันย่างสุกแล้วอีก เอื้อยก็เลยพลิกอันอีกข้างหนึ่ง หื้อพันแห้งๆ แด่ แล้วก็เอื้อยก็ต้ม แต่ต้มมันฝรั่ง แล้วก็ต้มถั่วค่ะ ของสำหรับแฟนเอื้อย ของแฟนเอื้อย ของเอื้อยตุ๊กตา ของเอื้อยก็กินข้าวเหนียวค่ะ พอดีข้าวเหนียวอันเหลืออยู่ เอื้อยเลยเอามาอุ่น ก็มีแจ่วค่ะ ก็กินผสมกันแซ่บ ก็ตั้งเวลาไว้ก่อนค่ะ ก็เลยมานั่งอันอยู่ข้างนอก นี่บ่ค่ะ นั่งท่าไก่อันสุกกะมาค่ะ มาเด้อ คลิปนี้ก็บอกว่าสิมาเด้อจ้า มาจิบไวน์กับ Tutaphafan ค่ะ จิบไวน์แดงซ่าๆ จ้ะ เอา อันนี้ก็แฟนเอื้อยรินมาเฮอดอกค่ะ เพิ่นเลยพอดีอันเพิ่นมีแขก เอื้อยก็เลยมานั่งข้างนอกหน่อยหนึ่ง เพิ่นมาอันธุระเพิ่น จักหน่อยเพิ่นก็เมือ เอา ซ่าๆ เด้อค่ะเนาะ จิบเอาเด้อ อย่าไปด่วนอันนั้นเด้อค่ะ อันนี้ก็อยู่เป็นหลายชั่วโมงเด้ ที่เอื้อยโชว์ให้เบิ่งนี่ บ่แม่นว่าเอื้อยตั้งไปกึบๆ บ่ได้เด้อจ้ะ ดื่มเพื่อสุขภาพเด้อจ้ะเด้อ เพราะแอลกอฮอล์นี่บ่แม่นว่าเฮอตัวเองอันบ่คักค่ะ ต้องค่อยๆ ไป มีแต่เสียงนกเนาะค่ะ อยู่นี่ได้ยินเสียง เอาค่ะ ก็มีความสุข กินข้าวแซ่บเนาะค่ะเนาะ เอา มื้อนี้ไปจ่ายตลาดมาก็เลยไปซื้ออันหมากแตงค่ะ แตงแคนตาลูปเนาะ บ้านเฮาเพิ่นเอิ้นแคนตาลูป อันนี้มันมีหลายอันชนิดนี่ค่ะ เอื้อยก็เลยเอามาสองชนิด อันหนึ่งมันสิเป็นเนื้อสีออกส้มๆ แซ่บๆ จ้ะ อันนี้ก็ได้ อีกอันหนึ่งสิมันคล้ายๆ กินแตงไทยนี่ค่ะ มันเป็นเนื้อสีเขียว เอื้อยก็เลยมาแช่อันตู้เย็นไว้ เอื้อยเอามาสี่หน่วยค่ะ ก็บ่ได้แพงเด้จ้ะ เว้าเรื่องจ่ายกับข้าวก็ มันเป็นอันพันช่วงอันลดราคาเนาะ ลูกแตงสองลูกก็ 3 เหรียญ ถ้าคิดเป็นอัน อยู่นี่ก็พอประมาณก็ตกลูกละเหรียญ 50 เนาะค่ะเนาะ 1 เหรียญ 50 ยูโรต่อลูกแม่นบ่ ก็ใช้ได้ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็เท่าเหลือ ตกเท่าเหลือ ถ้าว่าเป็นเงินนั้น ระบบปกติก็ 1 เหรียญ ก็ประมาณ 100 กว่าเนาะค่ะ 100 เอ้า มันก็อยู่ประมาณสัก 80 85 ฮอด 120 มันประมาณนี้ค่ะ ต่อลูก บาทเด้อค่ะ ถ้าเป็นบาทนั้น บ้านเฮาก็ได้ เอื้อยก็เลยเอามาสี่ลูกค่ะ เอื้อยก็มาแช่ตู้เย็น แช่เย็นไว้ ก็กินไปได้หลายมื้ออยู่ ถ้าว่ามื้อละลูกก็ 4 มื้อแม่นบ่ค่ะ ช่วงนี้มันเป็นหน้าร้อน แตงมันสิเข้ามาเยอะค่ะ แถวเมืองเอื้อยอยู่นี่ แตงนี่มีสารพัดแตงค่ะ แซ่บ ลางเทื่อเอื้อยก็กินแล้วก็เม็ดมันเอื้อยก็ตากแห้งไว้ แล้วก็ลางเทื่อก็ลงปลูกมันก็ขึ้นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าปีนี้เอื้อยบ่ได้เฮ็ดเยอะค่ะ เอื้อยได้ไปเฮ็ดอย่างอื่น เอื้อยเลยบ่ได้ลง ลงแล้วทีนี้มันเลย มันบ่ขึ้น โอ้ ว่าแมงทากมันกิน มันเลยเหี่ยนไปหมดซะซี้ค่ะ ก็เลยเอาต้องไปเป็นปีหน้าค่ะ เพราะว่าปีนี้มันก็ช้า มันช้าแล้วเนาะค่ะเนาะ ถ้าไปลงอีกทีก็จนว่ามาเข้าหน้าหนาวก็มันก็บ่ขึ้นเด้อเฮา เอื้อยก็เลยบ่ได้เฮ็ดเตอ เอื้อยก็เลย เอื้อยก็ปลูกค่ะ ปลูกแตง ปลูกเตอ แต่ว่าแมงทากกินมันก็เลยเหี่ยไป เอื้อยก็เลยบ่ได้ปลูกใหม่อีก อันนี้ก็นั่งอยู่นำสวนค่ะ ลมมีแฮงโล้นเหลือจะลมก็ เมื่อคืนนี้เพราะว่ามานั่งอยู่นำสวนอยู่ดึกเด้อค่ะ เอื้อยก็ได้ 4-5 ทุ่ม เพียเอื้อยน่ะเข้านอนก็ ยุงหาม <laughs> ยุงยังว่ากัดขานี่พองหมดอะค่ะ เป็นตุ่ม เอื้อยพามาเกาซะแล้วมันเลยเปื่อย มันเลยเป็นตุ่ม แล้วตัวมันบ่ได้คิดว่ายุงน่ะหลายปานหั้น นึกว่ามันลมเย็นๆ แล้วมันน่ะพัดหนีซี้ค่ะ ยุงมันตั้งมาตอมคืนนี้ แล้วได้นั่งอยู่แล้วก็เลยนั่งอยู่ต่อ ก็เลยก็ยอมเพิ่นกัดค่ะ ก็ขาก็บวมเด้อค่ะ เป็นหลายจุดอยู่ คันก็คัน เอาก็อย่า ก็เลยว่าน่ะไปทายาอยู่ พัดมาเกาก็เลยมาเป็นออกน้ำเหลือง ออกมาแล้วแฮ่งคันเนาะ แฮ่งเกาแฮ่งคัน ยิ่งเกายิ่งมันแม่นบ่ อันนี้ก็นั่งคุยกันก่อนนะ ไปกินข้าวเนาะค่ะเนาะ ยังบ่แล้วเอื้อยก็นะ กินข้าวกับไก่ย่างเนาะ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็ไก่ย่างค่ะ ไก่ย่างแบบอันเข้าตู้อบซี้นะ ก็น่าแซ่บเด้อค่ะ หอมๆ นี่ เอื้อยนั่งอยู่นำสวนก็ยังได้กลิ่น ชมตัวเองซะเลย แม่นบ่ <laughs> เอา คำว่านี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ มัน ถ้าเหิงไปมันก็บ่ดี เบิ่งแดดเอาค่ะ เหิงไปก็บ่ดี อันน้อยไปก็บ่ดี เยอะไปก็บ่ดี เอาพอดีพอดีเนาะ ก็เอื้อย Tutaphafan ก็สิบอกว่า กินข้าวแซ่บนะคะเนอะ จักหน่อยก็ได้ กินข้าวอัน เพิ่นเอิ้นว่าตะเลยเฮอ กินข้าวแซ่บเนาะค่ะเนาะ กินข้าวแซ่บแล้วก็เจอกันอีกอันคลิปต่อไปจ้า อันนี้ก็แบบสไตล์เอื้อย Tutaphafan ค่ะ ณ หลังสวนค่ะ คุยกันก่อนจะกินข้าวแลงเด้อ